เรามาดูระบบถอยจอด Alphard สี่สิบ เอช ซี วี โคตรว้าวอ่ะ มาเรามาดูกัน กล้อง สามร้อยหกสิบ ทำงานพร้อมเรดาร์จะตรวจจับพื้นที่ช่องว่างที่เราเห็นนะครับ นี่ผมกดไปแล้วนะครับพี่เขาแบบ start forward เรา start เลยนะครับ ผมไม่ได้เบรก ผมไม่ได้จับพวงมาลัย เกียร์ก็เข้าเองอัตโนมัติ perfect อะไรขนาดนี้เนี่ย
ผู้โดยสารเตรียมตัวให้พร้อม และทะยานไปกับเรา
perfect มาก ๆ คือคนที่ไม่ถนัดในเรื่องการจอดถอยเข้าซอง มี Alphard คันนี้ผมบอกได้เลยว่า โคตรสบายอะ่ะ เบรกเบรกให้เองนะ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เท้าผมไม่ได้แตะเบรก มือไม่ได้จับพวงมาลัยนะครับแล้วเกียร์เข้าเองอัตโนมัติ มีช่องให้ดูนะครับว่าจอดตรงเส้นของจราจรหรือเปล่านะครับ ดูความ
New color Volcano Blue by P H B Auto.
ทันสมัยอัจฉริยะ เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็มีกล้องสามมิติให้เห็นด้วย เห็นไหมว่าจอดเรียบร้อยแล้ว เข้า P เองอัตโนมัติครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย โคตรว้าวอ่ะ บอกว่าสุดถ้าจะออกง่ายนิดเดียว เพียงนิ้วสัมผัสท่านก็ออกสบายแล้ว เลือกลูกศรเลี้ยวซ้าย มีขวาด้วยนะครับ แล้วก็กดสตาร์ทเพียงปลายนิ้ว ระบบทำงานเอง เราแค่ปล่อยเบรกรถ
ผู้โดยสารเตรียมตัวให้พร้อม
เห็นไหมฮะ
และทะยานไปกับ
อ่าเขาให้เราเบรกเราก็เบรกนะครับ ถ้าเขาสั่งเราก็ปล่อย ง่ายนิดเดียว พวงมาลัยทำเองครับ เห็นไหมฮะ เพียงเราแค่ดูกระจกมองข้าง ดูกระจกมองหลัง เท่านั้นนะครับ ระบบออกจากซองเรียบร้อยแล้วครับ เหยียบเบรกครับ ระบบทำงาน แค่มี Alphard ชีวิตคุณก็ง่ายขึ้นเยอะ